สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับ ThisisTukta Channel เนอะทุกคน วันนี้ตุ๊กตาจะมาทำ React เพลงใหม่ของน้องๆวง CRAVITY นะคะทุกคน ก็เนื่องจากน้องๆได้ comeback เนาะ ครั้งนี้นะคะ comeback มากับเพลง title ที่มีชื่อว่า Flame นะคะทุกคน งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ เราจะไปดูกันเลยดีกว่าว่าเพลงนี้จะเป็นยังไง Let's go เลยฮะ สาม สอง หนึ่ง โทนสีแบบ ร้อนแรง อืม โอ้ยจอโม วอนจินลุคนี้แบบดูโตมาก อ๋อ อื้อหือมินฮี เออ เออ อ้าว โอ้ น้องมินหล่อมากเลยอ่ะ น้อง โหน้องแอลผมทรงนี้แบบ เออ โอ้ยฮุกดี ชอบ pre-hook ก่อนมาฮุกแล้วก็ ท่อนนี้ก็ดี อันนี้ก็คือฮุกปะ มีฮุกสองรอบเหรอ มีฮุกสองรอบใช่ปะ หรือเข้าใจผิด อืม โอ้ย เอ็ม วี ก็ดีเด้อทุกคน ชอบลุคเพลงนี้ของทุกคนเลยอ่ะ ชอบ เนี่ยทุกคน เพลงเพราะมาก เอ๊ะ โอ้ จบแล้ว โอ้ยทุกคนชอบชอบ เอ่อชอบเอ่อ ตั้งแต่ pre-hook มาถึง hook เลยอะทุกคน แล้ว เอ็ม วี ก็แบบดูแบบ ออกแบบ ด้วยโทนมันด้วยแหละแบบเหมือนส่งให้แบบดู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 เพิ่มความร้อนแรงอะทุกคน แต่ hook อะ hook คือ hook มีสองท่อนใช่ไหมหรือว่า ไม่ท่อนไหนก็ท่อนหนึ่งอะต้องเป็น hook แต่ดีดีทั้งสองอันเลยอะชอบแต่ชอบตรงที่อ่าท่อนมินฮี มากมากกว่าท่อนแรก เพราะมากทุกคนแต่ว่าตอนฟังต้นเพลงอะฮุกแรกที่แบบได้ยินคือแบบอาจจะแบบยัง ยังรู้สึกแบบ งงๆอยู่นิดนึงแต่พอแบบเริ่มมาร้องฮุกแบบอ่า ตรงกลางๆเพลงอะฮุกครั้งที่สองอะคือแบบ เฮ้ยเพลงดีเพลงดีแล้วสำหรับ React ในวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของตุ๊กตาด้วยนะคะไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย เอ่อถ้าเกิดผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะคะ สามารถคอมเมนต์ติชมกันข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะทุกคนโอเคเนาะอันยอง